สวัสดีจ้า มื้อนี้พบกับเนยหลากสไตล์บ้านๆอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้นี่เด้อจ้า เนยจะพามาทำเมนูนี่เด้อจ้า ต้มยำ มื้อนี้เนยจะเฮ็ดต้มยำขาหมูแซ่บๆเด้อจ้า เนี่ย ดูเบิ่งเครื่องของเนยมีบ่หลายอย่างเด้อจ้า อันนี้ก็เห็นขาหมูที่เนยสับไว้แล้ว หั่นแล้ว ล้างสะอาดแล้วเด้อจ้านี่ แล้วก็จะมีเนี่ยจ้า เนยจะใส่เห็ดนำ แล้วก็มีพริกเผา เอาบักนาวไว้เพิ่มความเปรี้ยวนำแหน่จักหน่อยเด้อจ้า แล้วก็มีต้นหอมผักชีเด้อจ้า หั่นแล้ว ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พริกหั่นเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาเริ่มเอาน้ำของเฮาไปค้างหม้อกันเลยเด้อจ้า ใส่น้ำของเฮาต้มเลยเด้อจ้า เนี่ย เฮาค้างหม้อของเฮาเลยเด้อจ้า ก็คือเนยจะใส่รากผักชีไปเด้อจ้า กับคนอร์ต้มยำก้อนหนึ่งเด้อจ้า น้ำเดือดของเฮา น้ำของเฮาเดือดแล้ว เนยก็จะใส่ขาหมูลงไปเลยเด้อจ้า เดือดแล้วเด้อจ้า แล้วเนยก็จะใส่พริกเผาลงไปเลย หอมเลยจ้ะ หอมห่วยๆเลยจ้า กลิ่นต้มยำ เดี๋ยวเนยจะลดแก๊สให้มันเบาๆเลยจักหน่อย เพื่อหมูเฮามันสิได้อันนี้เด้อจ้า น้ำซุปเฮาสิได้ใสนำ เดือดฟดๆเลยเด้อจ้า สีสันเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บเด้อจ้า มื้อนี้มากินยำขาหมูแซ่บๆนำกันเด้อจ้า มื้อนี้ เดือดฟดๆเลยเด้อจ้า ต้มยำของเฮา แล้วเฮาก็มาใส่เห็ดของเฮาลงไปเลยเด้อจ้า แล้วเฮาก็คนให้มันอันนี้เด้อจ้า เฮาก็ปล่อยให้มันอันนี้จักหน่อย แล้วแล้วเด้อจ้า ต้มยำขาหมูแซ่บๆ สุกแล้วเด้อจ้า ต้มยำขาหมูของเฮา เดี๋ยวเฮาก็เอาผักชีใส่แล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยเด้อจ้า อันนี้เนยจะปรุงรสไปแล้วเด้อจ้า จากที่เฮาใส่คนอร์ต้มยำ แล้วก็ใส่พริกเผาไป เนยก็จะปรุงรสด้วยไอ้น้ำปลา แล้วก็ใส่ผงนัวแหน่จักหน่อยเด้อจ้า นี่ เดี๋ยวเฮาไปตักใส่ถ้วยยั่วๆเลยเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาเอาผักชีของเฮาใส่ลงไปเลย ถ้าผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เนยหลากสไตล์บ้านๆนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ แล้วแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาเอาผักชีใส่แล้วก็ตักใส่ถ้วยกันเลยจ้า ต้มยำขาหมูแซ่บๆ แล้วแล้วเด้อ บัดนี้ใส่ผักชีต้นหอมของเฮาลงไปเลยเด้อจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้านี่ ต้มยำขาหมูแซ่บๆเนาะจ้า นี่ คนเลยจ้า เดี๋ยว อุ้ย หอมยั่วๆ นี่ มากินต้มยำขาหมูแซ่บๆนำกันเลยเด้อจ้านี่ อย่าลืมฝากกดติดตามให้เนยหลากสไตล์บ้านๆนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ยั่วๆเลยเด้อจ้า เนี่ย เดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันเลยเด้อจ้า แซ่บๆ แล้วๆเด้อจ้า ต้มยำขาหมูของเฮาใส่เห็ดแซ่บๆ มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า ถ้าผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เนยหลากสไตล์บ้านๆนำแหน่เด้อจ้า ท่านผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่ให้กำลังใจช่องน้อยๆช่องนี้ มากินข้าวแซ่บๆกับต้มยำขาหมูนำกันเด้อจ้า นี่จ้า ยั่วๆเลยเด้อจ้า กำลังเปื่อยพอดีเลยเด้อจ้า นี่แซ่บๆเด้อจ้า อุ้ย ยั่วๆ กินต้มยำขาหมูนำกันเด้อจ้า